สวัสดีครับ ผมตาศลบ้านทุ่งอ้าววันนี้ก็มีต้มยำปลาเพี้ยครับ โอ้โหสูตรเด็ดเลยตาศลบ้านทุ่ง อันนี้ก็ลาบปลาเพี้ยครับ ใส่ไข่มดแดง อันนี้ก็ต้มยำปลาตะเพียน โอ้โห สุดยอด สุดยอดสุดๆเลยครับ นี่ครับอ้าวชิมซะหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับ ลาบปลาเพี้ยใส่มดแดง นี่ มาครับ ลาบปลาเพี้ยใส่มดแดงเป็นๆเลยครับ อืมสูตรเด็ดอีสานบ้านทุ่ง อันนี้มาตาศลบ้านทุ่ง นี่ครับ ต้มยำปลาเพี้ย ผักเพียบ โอเคครับ ก็มีกันแค่นี้นะครับ จากตาศลบ้านทุ่ง สวัสดีครับ